ความรักสามารถเกิดขึ้น จากการแอบรัก การหลงรักครั้งเดียวได้ แต่ความรักจะสมหวัง เมื่อคนสองคนมีความรักให้กันและกัน ถ้าคนที่เรารัก ไม่ได้มีความรู้สึกเดียวกัน ความรักก็ไม่อาจสมหวังได้ แต่ความรักนั้นยังคงอยู่เป็นความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนได้ เมื่อคนที่เราแอบรัก ไม่ได้มีความรู้สึกเดียวกับเรา แต่เรายังคงมอบสิ่งดีๆให้เขา เมื่อเราต้องการมอบสิ่งดีๆให้ใคร เราก็ต้องเรียนรู้การให้เช่นกัน การให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ บางครั้งก็สามารถทำให้คนรับอึดอัดได้ หลายคนอาจจะเจอกับความรู้สึกที่ให้ให้ให้ รู้สึกว่าตัวเองทำดีที่สุดให้คนคนหนึ่ง ให้การช่วยเหลือ ให้สิ่งที่เราไม่เคยคิดที่จะให้ใคร แม้แต่ตัวเราเอง เมื่อเราไม่เคยให้สิ่งนั้นกับตัวเอง แต่เราให้กับคนที่เราคิดว่าเรารักมาก และแล้ววันหนึ่งที่เขาไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการกลับมา เราจะรู้สึก ล้มเหลว ผิดหวัง กับสิ่งที่เราทุ่มเททุกอย่างให้เขา ความเสียใจที่เกิดขึ้น ต้องการสอนเราให้เรารู้จักทั้งการรับและการให้ ในทางกลับกัน ถ้ามีคนมาทำสิ่งดีๆให้เรา ทั้งที่เราไม่ได้เรียกร้อง เราไม่ได้ต้องการ เราอาจจะรู้สึกขอบคุณ ประทับใจ แต่เมื่อเขาเรียกร้องอยากได้สิ่งที่เราให้ไม่ได้ ย่อมทำให้เขาเสียใจได้เสมอ เราคงไม่อยากให้ใครเสียใจเพราะเรา เช่นเดียวกันกับเขา ที่ไม่ได้อยากทำให้เราเสียใจ แต่ความรู้สึกฝืนกันไม่ได้ ไม่ว่าเราจะพยายามด้วยวิธีไหน ให้ได้มา ในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา สุดท้ายเราก็ต้องเสียสิ่งนั้นไปอยู่ดี เมื่อผิดหวัง ให้เราเรียนรู้ คนที่ใช่อาจจะเดินนำหน้าเราอยู่แค่ไม่กี่ก้าว แค่เราก้าวเดินออกมา เราอาจจะพบความสุขที่รอเราอยู่ข้างหน้านี้เอง ความรักควรเริ่มจากการให้ตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็น รู้คุณค่าของตัวเอง ถ้าตัวเราเองยังทำให้ตัวเองรักไม่ได้ ก็เป็นเรื่องยากที่จะให้คนอื่นมารักเรา ความรักเริ่มที่ตัวเรา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้และรับความรักแล้ว เราก็จะรู้วิธีที่จะให้และรับจากคนอื่น ไม่ใช่ทุกครั้งที่ความรักจะสมหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าผิดหวังเราจะไม่เจอรักที่ดีอีกต่อไป ให้เชื่อมั่นในความรัก ว่าสักวันเราจะได้เจอคนที่เรารัก และรักเราตลอดไป เพราะทุกวันคือปาฏิหาริย์ EverydayMiraclesTH